Show K Classroom ของเราในวันนี้แพรจะมาสอนคำที่ใช้ในการชื่นชมกันค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราพูดคุยถึงการ comeback ของหนุ่มๆกันใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชื่นชมศิลปินคนโปรดคนไหนเนี่ยก็สามารถตะโกนคำเหล่านี้ออกไปได้เลยค่ะ คำแรกที่แพรจะมาแนะนำกันก็คือคำว่า 잘했어요 잘했어요 ซึ่งมีความหมายว่าทำดีมากหรือว่าเก่งมากนั่นเองค่ะ เวลาที่เราจะมาใช้ในรูปประโยคเนี่ยเราก็จะขึ้นต้นด้วยชื่อหรือว่าคำสรรพนามนะคะ แล้วก็ต่อท้ายด้วย 잘했어요 ยกตัวอย่างเช่นแทยังโอปป้า잘했어요แทยังโอปป้า잘했어요 ซึ่งก็แปลได้ว่าพี่แทยังทำดีมากค่ะ หรือว่าพี่แทยังเก่งมากเลยค่ะนั่นเองค่ะ ส่วนสองคำต่อไปเนี่ยถือได้ว่าเป็นคำแสลงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรจะเอามาใช้กับผู้อาวุโสนะคะ แต่ถ้าอยากจะชมโอปป้าเนี่ยก็จัดไปเลยค่ะคำแสลงคำแรกที่ชาวเกาหลีเขามักจะใช้กันนะคะ ก็คือคำว่าจัง หรือว่าในภาษาไทยเนี่ยคือเจ๋งนั่นเองค่ะ การใช้นะคะก็ง่ายมากๆเหมือนกัน ขึ้นต้นด้วยชื่อหรือว่าคำสรรพนามนะคะ แล้วก็ตามด้วยจัง ยกตัวอย่างเช่นโอปป้าจัง โอปป้าจัง หรือว่าถ้าจะเพิ่มความเจ๋งเนี่ยก็ต้องยกนิ้วขึ้นมาด้วยเป็นโอปป้าจัง คำแสลงคำต่อไปที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆนะคะ ก็คือคำว่าแทบัก แทบัก ซึ่งมีความหมายว่าเยี่ยมไปเลยหรือว่าสุดๆไปเลยนั่นเองค่ะคำนี้นะคะเราจะใช้ได้สองกรณี กรณีแรกเนี่ยคือเราไปเจออะไรเจ๋งๆมาแล้วก็พูดกับตัวเอง ส่วนอีกอันนึงนะคะก็คือเราใช้ชมคนอื่นได้นั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ เวลาที่โอปป้าทำดีเนี่ยเราก็ตะโกนออกไปดังๆเลยค่ะว่าโอปป้า잘했어요โอปป้าจัง หรือว่าโอปป้าแทบัก